สวัสดีครับทุกคน อันนี้เป็นคลิปที่3นะสำหรับ Planet Zoo นี่ก่อนหน้านี้ผมได้ไป เก็บแต้มมา แต้มเนี่ยเขาเรียกนะเครดิตการอนุรักษ์ แล้วผมได้ซื้อสิงโตขาวมา2ตัว เป็นไง โอ้โคตรเท่ เดี๋ยวนี้ผมจะทำที่อยู่ให้มันกัน โหมันสิงโตทั้งทีแล้วเป็นสิงโตขาวด้วยก็ต้องอลังการหน่อยไหมเงี้ย ไปเราไปเริ่มเลยดีกว่า โอ้แต่เอาจริงนี่ <laughs> อีกสวนสัตว์หนึ่งผมนี่ไม่ขนาดนี้นะ คือถ้ำนี่ก็ไม่ขนาดนี้อ่ะ ส่วนไอ้เราข้างนี้ก็ไม่ขนาดนี้เหมือนกัน อันนี้คือแบบว่าค่อนข้างที่จะไม่กลัวจนเลย เจ๊งมาหลายรอบเลยอันเนี้ย ไม่ได้ว่าเราไปหาพื้นที่สร้างดีกว่า ตรงไหนกันดี โอ้ฝนกำลังตกด้วย สิงโตขาวผมอยากให้มันมีพื้นที่ประมาณหมาป่าเนี่ยนะ ในความคิดอยากให้แบบเท่าหมาป่าเลยอะพื้นที่นะ อันนี้มัน 2,800 ตารางเมตรใช่ไหม อ่ะจับไปเลยแล้วกัน ก็ถ้าตอนสร้างเนี่ยผมอาจจะมีการแบบว่า สกิปข้ามไปหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่า มันจะใช้เวลานานแล้วก็โหผมบ่นค่อนข้างเยอะด้วยประเด็นอะเอ้ยเดี๋ยวเรามาทำถนนก่อนดีกว่าใช่ไหมทำถนนก่อน ถนนต้องเป็น8 เมตรเดเอาละ <laughs> มาทะเลาะกับถนนต่อยเลยเราอะ เอ้ยเป็นไงตรงไหมที่มากี่อันวะเนี่ยเอ้ย <laughs> มันตรงป่าวะเดี๋ยวสร้างเสร็จก็น่าจะรู้ว่าตรงหรือเปล่าเอ้ยเรายังไม่ดูพีเดียของสิงโตนี่ว่ามาดูพีเดียก่อนดีกว่าในพีเดียเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ในทุ่งหญ้าต้องการพื้นที่สำหรับ11ตัวนะ ฝูงหนึ่งมีประมาณสัก10ตัวก็พอแล้วผมว่า10ตัวนี่เกือบ 2,000 ตารางเมตรเลยถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ต้องการตัวผู้แค่1ตัวส่วนตัวเมียเนี่ยสามารถมากสุดได้29ตัวเลยโอ้โหโคตรเยอะเขาต้องการ รั้วเนี่ยสูง3เมตรโอ้โหใช้รั้วสูงมากนะจริงๆสูง3เมตรแล้วก็ความแข็งแรงระดับ3เลยเราจะเลือกเป็นในนี้แล้วกัน กระจกหนานี่กระจกหนา ทั้งการปีนเข้าด้วยการปีนออกการทุกอย่าง ส่วนประตูเราจะโหนี่มันประตูใหญ่เกิน เป็นประตูน้อยก็พอแล้ว ประตูน้อยประมาณ ตรงไหนดี เราขอชิดๆเลยแล้วกัน ประมาณตรงนี้นี่โอเคตอนแรกกะว่าจะให้แบบมันเป็นแบบสี่เหลี่ยมเยื้องๆไปทางนู้นด้วยแต่ว่า มัน สัตว์อีกตัวหนึ่งมันก็สัตว์อีกประเภทหนึ่งมันก็ต้องการพื้นที่เยอะเหมือนกันอ่ะก็เลยเอาแบบนี้ไปก่อนจะได้สมมาตรด้วยต่อไปเอาสิงโตปล่อยเลยไหมโหนี่คือแบบโอ้โหขายโคตรแพงแต่ว่าเขาสายพันธุ์ค่อนข้างดีนะแต่ก็แพงจริงๆแหละแพงเกินถ้าเป็นสีแดงคือมันแพงเกินไปมาหรือยังอ๋อกำลังขนย้ายนี่ มาแล้วสิงโตตัวเมียของเรา เป็นไงบ้าง โอ้โหระดับดาวสัตว์นี่คือเต็มเลยนะ สุดยอดเราดูตัวผู้ เป็นไงบ้าง นี่โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวเราขอสต็อปเวลาไว้ก่อนแล้วเรามาจัดสภาพจำแนกภูมิประเทศแบบว่าพวกสถานที่อยู่ของเขาเหมือนเขาต้องการหินส่วนใหญ่นะ ก็ไม่ส่วนใหญ่แล้วก็ เยอะกว่าหญ้าเดี๋ยวเป็นหินทั้งหมดก่อนเลยอ๋อต้องเป็นดินด้วย โอเคต่อมาดินเหมือนเขาต้องการหญ้าน้อยมากเลยเนี่ยสิงโตอยู่ในถ้ำดีไหมเดี๋ยวเรามากำหนดเวลาสวนสัตว์ก่อนดีกว่า ทำไมมันแลดูมืดๆจังเปิดสัก2 ทุ่มก็พอแล้ว ไปเปิดเยอะเลยเดี๋ยวรวยเกินต่อไปเพิ่มคุณค่า เดี๋ยวต้องให้สัตวแพทย์เราวิจัยสิงโตด้วย ไหนสัตวแพทย์เรา สัตวแพทย์วิจัยสิงโตด่วนขอด่วนๆเลยนะ ต่อไปสิงโตเรารางน้ำขนาดใหญ่ไปก่อนเดี๋ยวต่อไปทำเป็นบ่อน้ำให้เอาไว้ด้านหน้าเลยผู้ชมจะได้เห็นร้านอาหารก็ขนาดใหญ่ด้วยอาหารเสริมเฉพาะพันธุ์เหรออาหารเสริมเอ้ยเอาม้าลายไปดีกว่ากันน่ะไปโอ้โหตัวหนึ่งนี่คือพอเลยเหรอของเล่นต่อไปเขาต้องการของเล่นด้วยนะเอาเป็นอะไรดีเอ้ยต้นนี้เหรอได้ปะเนี่ย หุยเอ้ยต้นนี้ได้ว่ะ โอเคเอาไปต้นหนึ่งก่อนเป็นไงบ้างโอ้โหเกือบเต็มร้อยทุกอย่างโภชนา เยี่ยมเฮ้ยต่อไปเขาต้องการโอ้โหเกือบแล้วเกือบลืมแล้ว ลืมได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยชิบหายแล้ว เดี๋ยวนะ <laughs> สิงโตมาแรกหลุดเลยเหรอเดี๋ยวเราลืมเพิ่มกรงไง แม่งเอ้ยเป็น3 เป็น 50เลย <laughs> คือเห็นเลยกระโดดออกมาเลยไม่ไหวไม่ไหวกองเท่านี้ไม่ได้ โอเค โอเคจับอย่างไวคนดูนี่ยังไม่ทันรู้สึกตัวเอ้านี่ด้วยเหรอโอ้โห โอเค เยี่ยมถือว่าดี เริ่มต้นได้ดีดีนะที่แบบว่าไม่ออกมาตอนคนเยอะๆเนี่ยตอนแรกอยากจะเอาอันนี้แต่มันใหญ่ไปเปล่าวะ เอ้ยมันใหญ่ไปไหม เอ้ยแต่เราไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเราทำเป็นถ้ำให้เขาดีกว่า เป็นถ้ำเหมือนหมาป่าดีไหมก็คงดีแหละ งั้นเอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะมาฮะผู้ชม วันนี้เรามีสิงโตมาให้ดูด้วยวิทยากรต้องทำงานแล้วนะ สัตว์ใหม่ไฮไลท์ของเราบอกให้ความรู้ เป็นไง ผู้ชมเรา โอ้เขาคิดว่าตั๋วถูกเกินไป ได้คือชอบเลยนะอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวก่อนขึ้นราคา ขอมาทำอะไรให้มันดีๆก่อนมาเลยทิปบ็อกครับทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมเปย์ด้วยนะ เป็นไงบ้างเหมือนตัวนี้เขาบอกเขาจะเห็นได้ชัดนะ โหมาถึงวันแรกฝนก็ตกเลยโหสิงโตแล้วนี่และดูเขาจะพอใจกับตรงนี้มากนะนี่ตอนแรกคิดว่าพื้นที่จะไม่พอจะไม่ถึง 2,000 ด้วยซ้ำไปมาสามารถเลี้ยงได้เกิน10ตัวเองนะสิงโต มาเรามาตกแต่งบ้านให้เขาดีกว่าใช้เป็นหินดีกว่าเนาะเป็นหินใหญ่ๆเลยแบบเป็นถ้ำสิงโตเอาเป็นสัก3เสาแล้วกัน นี่2เราข้างใน1มาโอ้โหประท้วงจังเลยตั๋วถูก เอาไปเลย8เหรียญกับ6เหรียญ ผู้ใหญ่8เด็ก6เหมือนสัตว์เกิดจากความเครียดนี้น่าจะเกี่ยวที่กรงนะอ้าวน้องเต่าเราเครียดเฉยเลย เรามาเปลี่ยนตรงให้ <laughs> ไม่ใช่เปลี่ยนตรงเปลี่ยนกรงให้น้องเต่าดีกว่ากรงไม้เผื่อจะรู้สึกดีขึ้นหิวเฮ้ยทำไมรู้สึกหิวอ่ะ เดี๋ยวผู้ดูแลสัตว์มันนี่เดี๋ยวนี้เลย อันนี้เปลี่ยนกรงแล้วดูดีขึ้นไม่ได้ดูดีขึ้นแต่ดูมีความสุขขึ้น โอ้โหคิดว่าหลายคนคิดว่าถูกเกินไปอีกเหรอโอเคอย่างชอบเลยคำเนี้ยเอาไป9กับ7แล้วกัน9เหรียญกับ7เหรียญเป็นไงมั่งสิงโตของเรา ว้าวแลดูดี เดี๋ยวคิดว่าถูกเกินไปอีกแล้วเหรอจริงวะเนี่ยโอเคงั้นจัดไปเลย10กับ8ไม่ใช่80 10กับ8เฉยๆอ้าวคนนี้เขาบอกว่ามีโจรล้วงกระเป๋าด้วยเอาแล้วไงไม่ได้แล้วเราต้องติดกล้องด่วนโดยด่วน ไหนใครมันกล้ามาล้วงกระเป๋าในสวนสัตว์ของเราเฮ้ยเองปะเนี่ยเองโจรปะเนี่ยเอ้าจริงด้วยที่นี่โจร นี่ เป็นไง ไอ้โจร เองไอ้นี่โอ้โห ค่าหนังคาเขาเราติดแม่งทุกมุมเลยทีนี้ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าของเราไอ้นี่แบบว่า จะมาเที่ยวสวนสัตว์ทั้งทีเอาให้คุ้มเลยใช่ไหม ล้วงกระเป๋าด้วยดูสัตว์ด้วยมากว่าจะเป็นเรื่องวุ่นๆหายไป เรามาตกแต่งของเราต่อดีกว่า ก็มาถึงช่วงที่ผมทำถ้ำให้กับสิงโตช่วงการสร้างเนี่ยผมจะขอเร่งเวลาให้เพราะว่ามันจะได้รวดเร็วด้วยก็อย่างที่บอกที่กำบังสิงโตเนี่ยผมทำเป็นถ้ำแต่ว่าจะไม่ทำเหมือนหมาป่านะถ้าอย่างหมาป่ามันจะเป็นถ้ำดินใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นถ้ำหินถ้าใครจินตนาการไม่ออกให้นึกถึงประมาณเรื่อง Lion King ก็ได้นะคล้ายๆกันเลยก็ถ้าใครมองแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่ก็ <laughs> พยายามมองให้มันคล้ายก็แล้วกันนะแต่ว่านั้นมันจะเป็นถ้ำขนาดใหญ่ใช่ไหมแต่อันนี้คือมันจะขนาดย่อมๆลงมาหน่อย นี่เป็นไงเฮ้ยนี่ได้เรื่องอยู่นะ ต่อไปอยากได้บ่อน้ำป่ะบ่อน้ำนี่อยากเอาจริงอยากอยู่ประมาณตรงนี้ด้วยซ้ำ แต่ว่าประตูมันอยู่นี่ดิไม่เป็นไร เราย้ายประตูแม่งเลยย้ายไปไหนดี สักนี่ไหม นี่ก็ได้นะ บ่อน้ำใช่ไหม โอ้โหนี่โคตรได้เรื่องเฮ้ยมันทำไมสวยอย่างงี้วะ หินเนี่ยขอบบ่อน้ำนี่ขอเป็นหินหน่อยแล้วกัน ต่อไปต้นไม้ใช่ไหมโอ้โหอันนี้ <laughs> มาถึงต้นแรกก็ไม่ใช่เลย โอ้โหอันนี้ก็ไม่ใช่หรอ อันไหนบ้างที่สามารถอยู่ด้วยกันได้โอ้อันนี้ก็ไม่อยู่ด้วยกันได้นี่หว่า ทุ่งหญ้านี่หว่าแล้วก็แอฟริกาด้วยงั้นอะเฮ้ยอันนี้แลดูน่าจะได้นะ โอเคอันนี้ได้ เยี่ยมเลย เฮ้ย เดี๋ยว นอน หุยนอนตัวน้อยมาก โอ้โห เดี๋ยวมีลูกกันตอนไหนไม่เห็นมีแจ้งเตือนเลย เฮ้ยโคตรน่ารัก โอ้โห ตัวนี้ขาวจั๊วเลย โอเค อย่างน้อยเราก็มั่นใจในระดับหนึ่งว่าสิงโตที่สวนสัตว์เราจะไม่สูญพันธุ์ ก็นั่นแหละ เพราะว่าการสร้างของเรามันยังไม่จบแค่นี้ล่ะ ผมต้องมาตกแต่งต้นไม้เพิ่มด้วย จะดูแบบว่าธรรมชาติ เอาจริงตอนที่ผมทำกรงให้กับสิงโตเนี่ย โอ้โห ผมใช้เวลานานนานมากๆนะ เอาจริง นานกว่าในคลิปเยอะ ในคลิปนี้อาจจะเป็นแค่10 นาที แต่ว่าเล่นจริงแม่ง ประมาณ 4-5-6 ชั่วโมงได้เลยนะ ก็ลองเก็บรายละเอียดนิดนึง ด้านบนเป็นต้นไม้ใหญ่ใช่ไหม ส่วนด้านล่างเนี่ยต้องมีพวกต้นหญ้าพวกอะไรด้วย ต้นไม้ก็อาจจะดูหลากหลายชนิดหน่อย แต่ว่าทุกชนิดเนี่ยมันมาจากทวีปเดียวกับสิงโตนะ และนี่ก็คือสภาพตอนที่ทำเสร็จแล้ว เป็นไง เฮ้ย นี่คือแบบดูดีมากนะ ผมได้ตกแต่งตรงรั้วด้วย ให้แบบมันอยู่ในธีมหิน ธีมเดียวกันกับสิงโต ส่วนของหมาป่าก็ทำนะ แต่ว่ายังทำไม่เสร็จ เอาจริงคือมันยังไม่ 100% หรอกนะ มันประมาณให้สัก 70% ไป เพราะด้านหลังเนี่ยมันยังโล่งมากๆเลย แล้วประชากรสิงโตตอนนี้มีน้อยด้วย เอาไว้จะมาตกแต่งเพิ่มกันแล้วกัน แล้วส่วนคลิปนี้ผมขอตัดจบไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าอาจจะได้ดูว่ามันสั้นนะ ก็นั่นแหละ คือมันมีแต่การสร้างอะเนาะ จะให้ดูการสร้างต่อไปแล้วบ่นไปเรื่อยมันก็จะแลดูจะน่าเบื่อ ก็เลยตัดแบบกระชับกระชับมาเลยดีกว่า แล้วก็สิงโตสีขาวตัวผู้ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงเนี้ย ปัจจุบันอะเขาไม่อยู่นะ เพราะตอนที่ผมตัดคลิปอยู่เขาแก่ตายไปแล้ว อย่าลืมนะ ไว้อะไรให้กับสิงโตผม โดยการกดไลค์กด Subscribe ด้วย ก็คือลูกสิงโตออกมา 2-3 ตัวนี่มีแต่ตัวเมียนั้นเลย ไม่มีตัวผู้เลย ขอถอนคำพูดกันว่าสิงโตสวนสัตว์เราจะไม่สูญพันธุ์ ส่วนนี้ผมขอตัวไปเก็บตังค์ซื้อสิงโตตัวผู้ใหม่ก่อน